จักหน่อย
เอาเร็วๆเร็วๆจวดจาดฟาดบึกเอาเปิดให้แม่สิกินจะข้ามหีออกห่อนๆจะตามส้มเหรอจ๊ะ
จ้ะ
บอบอ
ตำส้มสักหน่อย
อย่ามาหาสร้างสุดเลย
ตักน้ำไปซดน้
มีบอสสดหรอก
เร็วๆรีบเร่งเร็วๆไอ้เกลี้ยง กลม
เปิดฝานี่แล้วล่ะ นายสิเฮ็ดหยัง
นี่เด้ซื้อกึนมานี่ ทอดกึน
อืม
ซื้อกึนมาสิทอดกึนก็ตำบักหุ่ง
อืมอืม
กินด้วยไหม อืมบักหุ่งเฮิมแหมจะแซ่บจ้ะ
กินด้วย นั่นน่ะคุณซีกนึงเอาวางไว้อยู่เนี่ยน่ะ
โอ้แสดงว่าพ่อใหญ่นั่นเอามาแจกหุ่งเงา
ว่านนี่เด้
อืม
ก็ว่าอีกสองมื้อสุกได้กินสุกได้เลยเนาะ
โอ้ยนี่เราสิหุ่งสิฝานให้กัน นี่เอาน้ำนี่ก็ได้นี่
เออเอานี่ก็ได้หรอก
จะมาเอาอันเฮิมเฮิม
แกลูกนี่ล่ะแผงเขาผ่าเครื่องออกเนี่ย
เนี่ย <laughs> เป็นตะกรอบปะ
กรอบไหม
กรอบกรอบยำแห้งกับอะไรได้ยินฮอดฝุ่น
กรอบให้กรอบค่ะกรอบค่ะ
<laughs> ได้ยินฮอดที่แยก
พูด
กระเทยเนาะย่ำยางมันเนาะโปรดสังเกตมันกระเทยยางเลยค่ะพี่น้อง
นั่นนะก๊อกนั่นแม่
กระเทยยางไม่จะเห็นแอว
ก๊อกนี่บ่ไหลพุ่นน่ะก๊อกฟาดกันไปพุ่นน่ะ
<laughs> เป็นตะมาเขาแทนลูกมีด หึ
อืม
เขาปะ อืม
พูดอ่ะ
นี่มาตรงนี้ตัววิธีค่ะ
อืมเอาคักเนาะ
เอา
ไว้
ห้ามปลายแห้งได้นั่น
อืมตามปากแห้งหมดแล้วอ๋อ
ห้ามปลายแห้งได้นั่น
บ่ทันได้สับมันเนาะบ่ทันได้สับเนาะลูก
ซับอีกลูกซับซับซับปัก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 
กินจะคน
เอ้าเอาก้อนเขาเข้ามา
ำแม่กินตำส้มตำไง
เขาเอามาเอา เขาใส่เขาน้ำเกี้ยงถามมึงอย่างเดียว
ครับแม่ครับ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 
ตรวจจากฟาเบิ่มเลย
ช้ามากพี่ขับตั้งแต่มาหนุ่ม
เออ
เอาเราของอร่อยเราต้องทำเองดี
หาสมองเหรอ
บอกหัวเพลงแห้ง
เงือดไหล
ซุปแล้วไหม
เสียงเจาะๆเนาะ
ผักลงกับพ่อแล้วไหม
สับเผื่อด้วย เอาสั้นๆตอนสั้นๆ
โอ้ยอย่ามาบวกตัวสันยาวข่อยมักยาวเด้
อุ้ย เศร้าสั่น ข่อยบ่มักยาวมันกินยาก ข่อยมักสั้นๆ ตำบักหุ่งตำบักหอยตำบักหุ่งเฮิมพี่น้องมีคนเอามาให้
ฮะ
เพราะงี้นั่นละว่าล้อมเที่ยวอำนาจ
แม่มัน
หืม
เป็นแม่ครับปากแม่กระลาปากแดง
ตักเอาเลย ตักเอาโลด
ไม่ค่อยคนนะ
กินเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยแต่ละคน
เฮ็ดหยังไง
หูไก่
โอ้ ตอบก็บ่ได้เนาะห้างฮ้อน
ผมไม่หอนแล้วแม่
อืม
แม่เอาปะ
บอกว่าเสียฝีมือมึงเหรอ
มันหวานเดียวเดี๋ยวบักหุ่งเพิ่มนะ
หวานแล้วล่ะมันจังแซ่บตำแซ่บ
เออใส่น้ำตาลลงไปหลายๆหวานได้ให้ดีกว่าใส่น้ำตาลมาเกลือแล้วบักหุ่งเพิ่ม
น้ำตาลมานาน
พอพะยา
ยายายาเอาจากโทรพีดูบ่เอาดอกเหียบ่
ปลาร้ามันบนัวเขาต้องใส่ผงชูรสหลายๆปลาร้าปากแดงมันบ่เข้มข้น
มันจักหน่อย ยายายามืด ก็เจ้าน้ำมันก็ได้สองทพีก็พอพอขอบคุณครับ
เอาน้ำใส่เด้อเกียง
ครับครับครับ
น้ำใส่ข้างเลยข้างหม้อสิลวก ลวกแล้วจังมาหั่นจังสิ
เราหลวกไก่เราติดหั่นให้หั่นมาทอด
เออนี่เด้คนซับบักฮุ้งให้คุณนายแม่ แม่ซับหน่อยๆเอา
ไม่เรียนกับมี
แดงแดงนี่เพื่อนเพื่อนมักแดงแดง
ไม่เรียนมันยังแซ่บ
ผู้ใดมักแม่เหรียญก็เอาผู้ใดมักอัน
แดงทั้งตัว
ปากแดงก็เอา
ปากแดงก็เอาแล้วแต่ค่ะ
ปากแดงมันก็บ่เข้ม
ปากแดงมันบ่เข้ม
ผมเอามาแต่รถขั้นนี้เลยครับ
ผู้ใดมักเข้มก็
ไม่ไม่เรียนก็บ่เข้ม
แล้วแต่
แต่แซ่บคือกัน
พะนะ
คนละกินคนละอัน
เอาน้ำมันทำไมไม่เอาหมดอ่ะไอ้เกี้ยง
อะไร
ทำไมไม่เอาน้ำหมดอ่ะ
ฉีล่างให้นี่ละครับ
ไม่ทำไมไม่เอาใส่หมดไม่เสียดายเหรอ ทำนัวๆแล้วอ่ะ เป็นไหนคุณนาย มันจกยากเตะ ฮะ นิ่มหรือไม่นิ่มเออนิ่มอยู่ ถ้าไม่นิ่มมันไม่อร่อยอ่ะ โอ้ย
อันเสียอีกแล้ว
ฮะ
ซับบักฮุ้ง
เอา กินไปเฮ็ดไป มักจังไหนเอาจังสั่นพี่น้อง
เอาอันแนวมาใส่บักฮุ้ง
ไว้โฟมก็บอกมา
โอ้ยไปซับไว้ซะนะ
เอาโฟมมาเนี่ยเด้อนาง
อันซับไว้ของไผซันแม่
โฟมมาจากสองอัน
อันนี้ของแม่นี่ของไอ้เที่ยงเขานี่กี่ซับให้คุณนายเพื่อนนี่เพื่อนมักแดงแดง
เพิ่นมักแดงๆสั่นๆบ่มักยาวๆมันจังกินง่าย
อืม ของพ่อใหญ่การสั่นเก
เออเพราะว่าเฮาสดเวลาเฮาสดมันยังกินง่ายมันจังบ่อันนั้น
โอ้ยเอาโทษนี่ละเนี่ยกินผู้เดียว
เออซ้อนสด เร่งๆๆๆเร่งอย่างเดียวนะจ๊ะมันจะค่ำก่อน
อืม
ครับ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 
อืม
เลี้ยงแต่ผมนี่ละ
ครับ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 โอเค กี่จะเอาอย่างใส่นี่คุณนาย
ฮะ
จะเอาอย่างรองนี่
เดี๋ยวเขาไปเอาโฟมมาอยู่ ฮะ คนไม่ใช่แมว คนไม่ใช่แมว
คนไม่ใช่อะไรนะ
คนไม่ใช่ลิง
ไปหาได้บักหอยมาใส่อีก
ใช่แมวหรือ
คนไม่ใช่แมวแต่ว่าเป็นลิง
ร้อยหนึ่ง ลาบสิ
เจ้าเฮ็ดอะไร หยังจะเฮ็ดหยัง
อะไรไปเมียเราเฮ็ดก่อน
เดี๋ยวเฮ็ดให้คุณคุณนี่กินให้คุณนายแม่ก่อน
โอ้ยข่อยมีผักอยู่เดี๋ยวให้นางนั่นไปเอาผักมาลวกนำ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะลวกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
หุ้งสุกคือโอ้ยหยิบ
จีตำให้เรานั่นแหละน่ะนะ
มันมาทันได้สุกมันเหิม
มันบ่อ่อนเด้มันแข็งเด้ล่ะ
อาม่าหนูจะกินแกนมัน
ผู้ใดอยากบักฮุงเหิม
ไม่จะกินแกนมัน
เออเจนมันบ่ทันได้แล้วดอก
เอาไปกินซะนะเมื่อนั้นยำจะต้องเบิ่ง
กรอบๆเลยเนี่ย
เป็นได้ลูกเป็นตะเลี้ยวง่ายบ่พ่อค้าน่ะจะได้ขายบ่เปิดร้านที่ได้ขายหรือบ่ได้ขาย
เปิดร้านลูกค้าทาบ่ไหวนะครับบ่ซื้อนำครับ
<laughs>
เขาบ่ซื้อแล้ว
ตำคูณอยู่สามชั่วโมงก็บ่แล้ว
เอา ล่าซับ
อืมความ
ลูก คันซ่าน่ะคุณแม่สุภาพนี่เบอร์เลยเด้
ไปเสียวขอย่างก็ต่อไปฉีดพวก
เอานั่น อันเอาบักบวบเข้ามาลวกน้ำได้ได้หนู
ก็ยังว่าผู้ใดก็ว่าเหลียวเบิ่งแต่เขียนนี่ล่ะ
บักบวบ พักอ่ะ
ไปอย่าพากันไปฉีดคก
เนี่ยขูดส่วนตัวหรือว่าขูดโดยตรง
ไหน ไหนของเรา
จะเอาใช่ไหม
อันนี้แกะออกแล้วก็ลวกเลยเขาล้างมาแล้ว ลวกให้มันหั่น ง่ายๆ อย่างอีกอ่ะ
อีหยังนั่นปลาแดกตอน
เด็กตอนเออบอก
ว้ายกูว่า
มือรุ่นบอกเดี๋ยวสิบอกให้
เอาไว้ซับ ไว้โบง
ฮะ
เดี๋ยวสิบอกให้กินแซ่บ
ไปตำ
แม่บอก
แม่บวงอยู่แต่ลูกก็มาตำมือเก่านั่นล่ะแม่บวงอยู่แล้ว
เอาน้ำมันมาน้ำมันมา
น้ำ
น้ำมันเฮาบ่เอามาเตะ
มันไปแล้วออกมามันมาแม่
คุณเด็ก คุณเด็กน้ำมัน
เดี๋ยวว่ามืดเมียว่ามีมันเป็นยังไง
มีแต่น้ำมันหอยมี
เดี๋ยวมึงอยากน้ำกูเด้อบอกเด้อรัดทอดแม่ซิมเนี่ยว่าเด้ อืม มึงเนี่ยนั่นแล้วว่าเราล้างแล้ว
นั่นน่ะขอให้ยืมไปกินนั่นน่ะนะ
บ่ได้ล้างบ่เฮาลวกแล้วเฮาจังมาล้างอีกเทื่อนึง
เอาไม่เอานี่เหรอ
หั่นหั่นแล้วจังล้างอีกเทื่อนึง
เอาไหม
เออไก่ยังก็กินอยู่
เสร็จแล้วนี่ จะบอกพี่เด็ก
พวกไก่
เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวไป
ไตไตข่อยบ่มักข่อยบ่มักตับข่อยมักไต ไตมันแช่น เอา
เอาแต่
ทำอะไรแม่ตำแจ่วเหรอ
ตำแจ่วตำนี่ล่ะตำบักหุ่งนี่ล่ะ
ใส่กระเทียมใช่ไหมไม่ใส่กระเทียม
ใช่ค่ะ
ใส่กระเทียมไหม
ใส่
เออ
มีกระเทียมบ่น่ะ
ตำก็ต้องใส่เอวสิแม่ แม่
จ้า
ตำก็ต้องใส่เอวไปด้วยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแค่นี้นะแม่เอาแค่นี้นะ
<laughs> เออจำนั่นแหละว่ากินไรว่าตำไร
เพราะว่าแม่กินคนเดียว
ไปกินผู้เดียวอุ้ยนี่เพิ่งกินน้ำข่อย
เดี๋ยวไปเอาผักมาให้
เออบักบวบบักบวบข่อยซื้อบักบวบมาสี่หน่วยข่อยสิลวก ลวกกินกับแจ่วปลาแดกบองนะจ๊ะ
จ้า
ข่อยมีปลาแดกบองอยู่ ทำไมไม่เอาฝาปิดเดี๋ยวฝาปิดก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับ แมงวันบ่เห็นหุงแล้วแมงวันตาบอดแล้ว
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
แมงวันตาย
ซับสไครบ์เพื่อนสาวตำบักหุ่งบักหอย
ตำ
เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องค่ะ
เสียบค่ะ
เอาคลิปหน้าจะเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าไปก่อน